ถ้ามีร้านราเมงที่อร่อยขั้นเทพมาเปิดใกล้บ้านคุณ จะออกไปลองชิม หรือฝึกวิชากังฟูเพื่อกอบกู้โลก สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้จะมาสปอยการ์ตูนเรื่อง ชินจังจอมแก่น The Movie ตอนเจ้าหนูกังฟูดุกดิกพิชิตสงครามราเมง คลิปนี้ผมขอสักห้าไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เปิดเรื่องมา มีรายงานข่าวในย่านที่อยู่อาศัยเมืองคาสึคาเบะ มีชายคนหนึ่งเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมา เนื่องจากอยากกินราเมงตอนกลางดึก พอไม่ได้กินก็เลยรู้สึกหงุดหงิด พ่อชินจังที่ฟังอยู่เห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระเลยได้กดปิดทีวี ที่โรงเรียนอนุบาล ชินจัง โบจัง เนเน่ และคาซามะคุงกำลังฝึกเต้นตามจังหวะเพลงกันอยู่ คาซามะคุงก็ได้พูดถึงมาซาโอะคุงว่าหายไปไหน ทางด้านมาซาโอะคุงกำลังล้างมืออยู่ แล้วถูกเด็กของห้องกุหลาบกำลังหาเรื่อง ปกติมาซาโอะมันจะต้องขี้ขลาดและร้องไห้ไปแล้ว แต่คราวนี้มาซาโอะมันดูโหด ท่าทางเอาเรื่องเลย ไล่รำกังฟูจนเด็กเกเรต้องหนีไป นึกว่าจะได้ดูเด็กอนุบาลต่อยกันซะแล้ว ด้วยความสงสัยในพฤติกรรมของมาซาโอะคุง หลังเลิกเรียน เพื่อนๆเลยแอบตามมาซาโอะคุงไป จนมาถึงไอหยาทาว เป็นที่อยู่อาศัยของคนเชื้อสายจีน เป็นแหล่งท่องเที่ยวในคาสึคาเบะเฉพาะคนที่รู้กัน หลังจากที่เห็นมาซาโอะคุงเดินไปในบ้านหลังหนึ่ง ชินจังเลยแอบมองจากริมกำแพง ได้เจอมาซาโอะคุงกำลังฝึกวิชากังฟูอยู่ โดยวิชากังฟูที่กำลังฝึกฝนอยู่นั้น คือเพลงหมัดดุกดิก อาจารย์ที่สอนเคล็ดวิชาก็ได้เดินผ่านมาพอดี กลัวเด็กๆจะหิวกัน เลยเอาซาลาเปามาให้ทาน มาซาโอะหวังดีจะถือตะกร้าไปให้เพื่อน แต่มันร้อนมาก เลยสะบัดมือทำตะกร้าลอยขึ้นไปกลางอากาศ ซาลาเปาก็ล่องลอยกระจายไปทุกทิศทาง ด้วยความพลิ้วไหวดังสายน้ำของชินจัง อาจารย์เลยเห็นแวว แล้วได้ชักชวนชินจังให้ฝึกเพลงหมัดดุกดิกด้วยกัน ตอนแรกชินจังก็ไม่สนใจ แต่พอเจอลูกศิษย์อีกคนนึง เป็นสาวสวยชื่อรัน ชินจังเลยเปลี่ยนใจ จากนั้นก็มีนายหน้ามาขอซื้อที่ดินของอาจารย์ แต่อาจารย์ไม่ขาย เลยได้ถูกลูกน้องของนายหน้าเข้าทำร้าย อาจารย์จึงได้สำแดงเคล็ดวิชาเพลงหมัดดุกดิกให้เด็กมันดู จนนายหน้าต้องหนีไป หลังจากที่เด็กๆได้เห็นความเทพของเคล็ดวิชากังฟู เลยตกลงที่จะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์กัน ภาพตัดไปที่หน้าร้านราเมงแบ็คแพนด้า มีคนมาต่อแถวเข้าคิวรอกินราเมงอย่างล้นหลาม แต่ละคนก็มีอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดและมีขอบตาดำ ทางด้านเจ้าของราเมงแบ็คแพนด้า ผมขอเรียกว่าไอโรนนะครับ สนใจแต่ยอดขายกับกำไร วางแผนที่จะขยายสาขาร้านแบ็คแพนด้าให้ยิ่งใหญ่ ครอบคลุมทั่วทั้งไอหยาทาว แต่ต้องชะงัก เพราะอาจารย์ไม่ยอมขายที่ดินให้ ลูกน้องที่ส่งไปก็โดนเพลงหมัดดุกดิกจัดการ ไอโรนเลยอาสาจะไปจัดการด้วยตัวเอง ตัดมาที่พวกเด็กๆ กำลังฝึกฝนกังฟูกันอยู่ ซึ่งเพลงหมัดดุกดิกมีท่าพื้นฐานทั้งหมด เก้า กระบวนท่า หากฝึกฝนจนสำเร็จเคล็ดวิชาทั้ง เก้า กระบวนท่าแล้ว ให้เดินทางไปยังดินแดนดุกดิก ถึงจะได้รับสิทธิ์ในการถ่ายทอดวิชาเทพดุกดิก รันได้ฝึกฝนจนถึงกระบวนท่าที่เจ็ดหนึบดีหนวดปลาหมึก ด้านเด็กๆก็ได้ฝึกฝนกันจนสำเร็จไปหลายกระบวนท่า แต่มาซาโอะคุงกระบวนท่าแรกก็ยังฝึกไม่สำเร็จเลย จากนั้นรันได้พาพวกเด็กๆเข้ามาในห้อง เพื่อให้ดูผลการวิจัยราเมงร้านแบ็คแพนด้า สัตว์ที่กินเข้าไปจะมีอาการดุร้าย น้ำราเมงที่นำไปรดต้นไม้ก็ทำให้ต้นไม้กลายพันธุ์ หลังจากนั้นไอโลนก็ได้พังกำแพงบ้านอาจารย์เข้ามา เพื่อมาขอท้าสู้กับเจ้าสำนักหมัดดุกดิก โดยมีร้านนี้เป็นเดิมพัน เมื่อสบโอกาส อาจารย์ก็หยิบน้ำเต้าที่บรรจุพริกแห้งออกมาพ่นใส่พวกแบ็คแพนด้าแล้วหลบหนีไป แต่ก็ต้องมาจนมุมในไอหยาทาว อาจารย์เลยต้องเข้าปะทะกับไอโรนแบบตัวต่อตัว อาจารย์สู้ไม่ไหว โดนไอโรนใช้เคล็ดวิชา จี้จุดเกงลิง คนที่โดนเคล็ดวิชานี้เข้าไป จะพูดได้แค่ประโยคเดียวว่าเกงลิงเห็นหมดเลย พวกเด็กๆและรันจึงตั้งใจฝึกฝนเคล็ดวิชา เพื่อที่จะได้ล้างแค้นให้กับอาจารย์ ภาพตัดไปที่แม่ชินจังกำลังเดินช้อปปิ้งอยู่ดีๆ ก็มีพนักงานร้านแบ็คแพนด้าราเมงเชิญให้ไปชิมของฟรี ตอนที่แม่กำลังจะทานราเมง ฮิมาวาริก็ได้ทำราเมงหกแล้วเผลอกินไปหนึ่งคำ เมื่อกลับมาที่บ้าน ฮิมาวาริก็กลายเป็นเด็กขอบตาดำและขี้หงุดหงิด ทุกคนเลยได้พาฮิมาวาริไปให้รันดูอาการ จึงได้ทราบว่าเป็นผลข้างเคียงจากแบ็คแพนด้าราเมง ตอนนี้ยังไม่มีวิธีรักษา พวกเด็กๆเลยวางแผนลักลอบเข้าไปในโรงงาน เพื่อไปสืบค้นความลับของราเมงแบ็คแพนด้า จึงได้พบกับความจริงว่า ในขั้นตอนการผลิต ไอโรนได้ใช้เคล็ดวิชา จี้จุดกินสักครั้งแล้วจะติดใจจนโงหัวไม่ขึ้น มีการจี้จุดใส่เส้นราเมง เด็กๆก็เลยอัดคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน เมื่อได้หลักฐานแล้วกำลังพากันหลบหนี ก้นของคาซามะคงได้เปิดออก แล้วถูกชินจังแซว ทำให้คาซามะคงอาย และถูกจับได้ว่ามีผู้บุกรุก ด้วยความช่วยเหลือของรันจัง ทุกคนจึงหลบหนีมาได้ แล้วหนีมาตั้งหลักที่บ้านชินจัง รันจังจึงได้แสดงเคล็ดวิชาที่ฝึกฝนมาให้อาจารย์ดู ว่าฝึกฝนถึงกระบวนท่าที่เก้าแล้ว ซึ่งชินจังก็ทำได้ ทั้งคู่จึงมีคุณสมบัติที่จะได้รับสิทธิ์ในการถ่ายทอดวิชาเทพดุกดิก จากนั้นรันจังกับชินจังเลยเดินทางไปที่เมืองจีน เพื่อตามหาดินแดนดุกดิก เมื่อมาถึงโบราณสถานที่อยู่ในดินแดนดุกดิก ได้พบกับเทพดุกดิก คนที่จะได้รับการถ่ายทอดวิชาเทพดุกดิก ต้องผ่านบททดสอบเสียก่อน ซึ่งผู้ที่เหมาะสมคือชินจัง หากดื่มของเหลวนี้เข้าไป ก็จะได้รับพลัง แต่ชินจังไม่ยอมดื่ม รันเลยแย่งของเหลวนั้นไปแล้วดื่มเอง จึงได้รับพลังฝ่ามือเทพดุกดิกไว้ครอบครอง หลังจากนั้น ทั้งคู่ก็ได้กลับมาที่เมืองไอหยาทาว คนที่นี่กำลังคลุมคลั่งกันไปหมด รันก็ได้ใช้ฝ่ามือเทพดุกดิกจัดการพวกแบ็คแพนด้า คนที่โดนหน้าตาก็จะกลายเป็นแบบนี้ มีอาการคล้ายๆเด็กแรกเกิด รันกับชินจังได้บุกเข้าไปยังสำนักงานใหญ่ของแบ็คแพนด้าราเมง และจัดการไอโลนได้สำเร็จ แต่คนที่กินราเมงเข้าไปก็ยังไม่กลับมาเป็นปกติ รันตอนนี้ได้ถูกพลังด้านมืดครอบงำเรียบร้อยแล้ว ได้ไล่ซัดฝ่ามือใส่ทุกคน คนที่ขอบตาดำหรือคนที่ทำผิดกฎหมายจะถูกรันจัดการ พวกชินจังเลยไปฝึกฝนเคล็ดวิชา แล้วมาจัดการกับรัน ได้มีการต่อสู้กันระหว่างรันจังกับพวกเด็กๆ ซึ่งเคล็ดวิชาที่เด็กๆใช้ คือเพลงหมัดเยงก้า เป็นการเปิดเพลงแล้วเต้นตามให้เข้าจังหวะ ผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็จะลุกขึ้นมาเต้นด้วย จนในที่สุดเคล็ดวิชาเพลงหมัดเยงก้าก็ได้ยุติความขัดแย้ง ทำให้ทุกคนกลับมาเป็นปกติ แล้วโลกก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง รันจังก็ได้ออกเดินทางเพื่อฝึกฝนกังฟูต่อไป จบ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ